มาตรการนี้ จะเป็นการลดภาระหนี้และดอกเบี้ย ผ่านการปรับโครงสร้างหนี้
เน้นการตัดเงินต้นแล้วก็ยกเว้นดอกเบี้ยเมื่อลูกหนี้ทำตามเงื่อนไข
อันนี้มาตรการหนึ่งสำหรับลูกหนี้เพื่อรักษาทรัพย์สิน
ทรัพย์สินก็คือบ้านรถยนต์รวมถึง SME อะค่ะ
รวมถึง
ให้โอกาสลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียหรือ NPL ที่มียอดหนี้ไม่เกิน 5,000 บาทสามารถปิดหนี้ได้ซึ่งอันนี้ได้สำรวจมาแล้ว
ซึ่งการปิดหนี้ที่ว่านี้ ทำให้จะสามารถเคลียร์เครดิต ปรับปรุงประวัติการชำระหนี้เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินต่อไปในอนาคต
เพิ่มโอกาส
นอกจากนี้ เราทราบก่อนหน้านี้ว่าจะมีแบงก์เอกชนใช่ไหม
ค่ะ
น้ำตีระบุว่าจะมีสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
ที่จะมีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางเพิ่มเติมค่ะ
ทั้งลูกหนี้
ที่มีประวัติการชำระหนี้ดี
อันนี้สำคัญ
คนที่ประวัติดีเนี่ยท่านนายกบอกจะได้มีกำลังใจในการรักษาวินัยการเงินการคลังต่อไป รวมไปถึงลูกหนี้กลุ่มที่มีปัญหาการชำระหนี้เรื้อรังนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่น ท่านผู้ชมฟังคร่าวๆนะอย่างนอนแบงค์
ลดภาระการผ่อนชำระค่างวดเหลือ 70% ลดอัตราดอกเบี้ย 10% จากอัตราดอกเบี้ย
อย่างเช่น
25% ต่อปีลดเหลือ 15% ต่อปีเท่านั้น
อันนี้แปลว่าเป็นอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ท่านผู้ชม
นอกเหนือจากเมื่อวาน
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ขณะที่มาตรการที่แถลงเมื่อวานนี้ รัฐมนตรีคลังและรองนายกพิชัยชุนหวชิระ ไปแถลงร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยท่านผู้ว่าเศรษฐพุทธสุทธิวัฒน์นฤพุทธ รวมถึงสมาคมธนาคารไทย รวมถึงผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย คุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ซึ่งมีรายละเอียดโดยรวมเนี่ยท่านผู้ชม มาตรการเนี่ยมี2มาตรการ เอาชัดๆแบบนี้ท่านผู้ชม ฟังจากคุณสุวรรณี มาตรการที่1จ่ายตรงคงทรัพย์ เป็นการช่วยเหลือลูกหนี้
ที่มีหนี้บ้านรถแล้วก็ SME ขนาดเล็กที่มีหนี้วงเงินหนี้ไม่สูงมากค่ะ
เพื่อ
ให้สามารถรักษาทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันทั้งบ้านทั้งรถและสถานประกอบการเอาไว้ได้
โดย
เป็นการปรับโครงสร้างหนี้แบบลดค่างวดแล้วก็ลดภาระดอกเบี้ย
ค่างวดที่จ่ายทั้งหมด
จะเอาไปตัดเงินต้น
รูปแบบการให้ความช่วยเหลือ
จะเป็นการลดค่างวดผ่อนส่งรายเดือน3ปีค่ะคือปีแรกเนี่ยลูกหนี้ชำระค่างวดขั้นต่ำ 50% ปีที่2 70% ปีที่3 90% ของค่างวดเดิม
แล้วที่จ่ายไปทั้งหมดทั้ง3ปีเนี่ย
จะเอาไปตัดเป็นเงินต้น
และไม่ต้องส่งดอกเบี้ย3ปี
ถ้า
โดยถ้าลูกหนี้
ปฏิบัติได้ตามเงื่อนไขนี้ตลอด3ปีที่อยู่ภายใต้มาตรการทางการจะยกดอกเบี้ยส่วนที่พักเอาไว้ให้ทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งนี้ เงินที่จะมาจ่ายดอกเบี้ยให้ถ้าท่านตามข้อตกลงก็คือ
เป็นเงินที่มาจากการลดเงินนำส่งสมทบ FIDF กับ SFIF เอามาจ่ายแทนครึ่งหนึ่ง
SFIF เนี่ยเป็นการเก็บจากสถาบันการเงินของรัฐเฉพาะกิจ
ใช่ค่ะก็เป็นส่วนนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็สถาบันการเงินจ่ายอีกครึ่งหนึ่ง
ท่านผู้ชมดูตรงนี้ ต้องดูตรงนี้
ค่ะ
นี่ จ่ายตรงคงทรัพย์ ท่านผู้ชม ท่านต้องดูคุณสมบัติก่อน
ค่ะ
นี่ ลูกหนี้รายย่อยและ SME ซึ่ง ถ้าเป็นสินเชื่อบ้านมูลหนี้ตอนที่กู้ไม่เกิน5 ล้าน
ค่ะ
ถ้าเป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์
มูลหนี้ไม่เกิน 800,000 สำหรับรถยนต์นะคะส่วนมอเตอร์ไซค์ไม่เกิน 50,000
สินเชื่อ SME
มูลหนี้ไม่เกิน5 ล้าน
ก็คือรายย่อยท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
โดยที่สินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่จะรวมกับสินเชื่อบ้านรถ ยกเว้นการรวมหนี้กับสินเชื่อบ้านของธอส.อันนี้เป็นของรัฐ เอามารวมหนี้ได้อันนี้ว่ากันไป คือหลักๆคือตรงนี้
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
คุณสมบัติก็คือตอนท่านกู้ ท่านกู้
มูลหนี้ของท่านนะคะ
แล้วมาดูคุณสมบัติ ท่านต้องเป็นลูกหนี้ซึ่ง ท่านได้กู้ เกิดก่อน1 มกราคมปี67น้องไบรท์
ค่ะค่ะ
เกิดก่อน1 มกราคมปี67สถานะบัญชีณวันที่31 ตุลาที่ผ่านมา เพื่อป้องกันไม่ให้หลัง31มีคนตั้งใจจะผิดนัดหวังจะเข้าโครงการมันจบไปแล้ว ค้างชำระเกิน30วัน
แต่ไม่เกิน365วัน
พูดตรงๆคือค้างชำระงวดหนึ่งขึ้นไป แล้วก็ไม่เกิน1 ปี
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
จะค้างชำระเท่าไหร่ยังไงเนี่ยก็อยู่ในเนี้ย และ กลุ่มที่2อันนี้เพิ่มเติมขึ้นมาท่านผู้ชม ไม่ค้างชำระหรือค้างชำระไม่เกิน30วันแหละ แต่เคยปรับโครงสร้างหนี้ ปรับหนี้ตั้งแต่1 มกราคมปี65จากการค้างชำระเกิน30วัน ก็แปลว่าจะมี2กลุ่มนี้ถูกไหม
ค่ะ
โดยรวมท่านผู้ชม วิธีการท่านต้องสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ใช่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเริ่มวันนี้ตอน 8:30 นนะคะยาวไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปีหน้า
อ้าวท่านผู้ชม เมื่อสมัครและได้รับการตอบรับ สิทธิ์ของท่านคืออะไร นี่ ลดค่างวด3 ปี ปีที่1จากที่เคยผมยกเป็นตุ๊กตาจ่าย10,000
ค่ะ
ปีที่1จ่ายแค่ 5,000 50% ปีที่2
ค่ะ
70% จ่ายแค่ 7,000 จากหมื่นที่เคยจ่าย ปีที่3จากหมื่นจ่าย 90% 9,000 อันนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม และทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายเนี่ย เอาไปตัดเงินต้นทั้งหมด
ค่ะ
ปกติอย่างบ้านเนี่ยก็จะชัดเจน จ่ายไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดอกเบี้ย
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
แทบจะไม่ตัดเงินต้นเลย แต่เงื่อนไขนี้เนี่ยเอาค่างวดที่จ่ายไปตัดเงินต้นทั้งหมด แล้วถ้าทำตามเงื่อนไขคือตรงเวลา จ่ายตามนี้ตรงเวลาครบ3 ปี ไม่เก็บดอกเบี้ย3 ปี
ก็คือยกดอกเบี้ยให้ไปเลยไม่ต้องจ่ายเลย
นี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
ดูกันต่อไป เงื่อนไขคืออะไร อีกข้อหนึ่ง ท่านจะไม่สามารถกู้ยืมใหม่ได้ใน12 เดือนแรก
ค่ะ
แล้วก็มีการรายงานข้อมูลเข้ามาตรการในเครดิตบูโร
อืม
เท่านั้นเองเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือมาตรการแรก เพื่อจะให้บ้านรถ หรือสถานประกอบการที่เอาไปค้ำประกันรายเล็กเนี่ย ไม่ถูกยึด ไม่ถูกยึด
ใช่ค่ะก็เลยชื่อจ่ายตรงคงทรัพย์ไงค่ะ
ส่วนอีกมาตรการหนึ่งขึ้นมาดูซิเป็นยังไง อีกมาตรการหนึ่ง
มาตรการที่2จ่ายปิดจบ
นี่ฮะท่านผู้ชม นี่เข้าร่วมโครงการได้สินเชื่อทุกประเภท ทั้งมีหลักประกันและไม่มีหลักประกัน มียอดหนี้คงค้างรวมดอกเบี้ยแล้วไม่เกิน 5,000 บาทต่อบัญชี สถานะบัญชีณวันที่ 31 ตุลาค้างชำระเกิน 3 เดือน
90 วัน
มาตรการนี้ท่านเข้าไปที่แบงก์สมัครเข้าร่วมโครงการเสร็จสรรพปุ๊บ จ่าย 10% เป็นต้นว่าเป็นหนี้อยู่ 5,000 จ่าย เท่าไหร่
ค่ะใช่ 10%
500 ที่เหลือ มันสูดออกมาแล้วน้อง
ใช่จ่ายปิดจบก็คือหนี้เสียกลายเป็นปิดจบหนี้เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้เริ่มต้นใหม่ได้จ่ายแค่ 10% ของยอดหนี้คุณผู้ชมที่ไม่เกิน 5,000 บาทต่อบัญชีเนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือปิดจบหนี้ไปได้เลย
แปลว่าท่านที่มีไม่เกิน 5,000 น่ะเป็นหนี้อยู่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วค้างชำระ90 วันถูกไหม
ใช่
อาจจ่ายแค่ 10% ตี 5,000 ก็ 500 อีก 90% รัฐจะรับภาระไป 45% สถาบันการเงินจะรับภาระไป 45% นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
นี่คือมาตรการที่ออกมาซึ่ง ถ้าดูรายละเอียดอย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม ก็จะเห็นภาพ การแถลงเมื่อวานนี้ โดยที่แหล่งเงิน ที่จะเอามาจ่ายดอกเบี้ยให้เนี่ยท่านผู้ชมหรือมารับภาระให้เนี่ย ในกรณีของ ธนาคารพาณิชย์ ก็จะเอาเงินจากที่ต้องนำส่งเข้า FIDF กองทุนฟื้นฟูเพื่อพัฒนาระบบสถาบันการเงินของธนาคารพาณิชย์ต่างๆโดยจะได้รับการละเว้นการปรับลดอัตรานำส่ง
จำนวน 39,000 ล้านบาท
เอานึกออกใช่ไหม เขาจ่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยธนาคารต่างๆต้องส่ง FIDF
ค่ะ
จ่ายหนี้เดิมของแบงก์ชาติเนี่ย 0.46
เปอร์เซ็นต์
ให้เอาไปจ่ายหนี้เดิมแค่ 0.23 อีก
ใช่ค่ะครึ่งหนึ่ง
0.23 เอามาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
1 ปีมันจะเป็นเงิน 39,000 ล้านบาทท่านผู้ชม กับอีกตัวหนึ่ง
เงินงบประมาณค่ะตามมาตรา 28 พรบวินัยการเงินการคลังปี 61 เพื่อชดเชยให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจ 6 แห่งก้อนนี้อีกประมาณ 38,920 ล้านบาท
อ่ะ นี่เป็นภาพใหญ่ๆของมาตรการที่ออกมา โดยที่อย่างที่ว่าไปนะครับท่านผู้ชม มาตรการนี้ฟังจากคุณพิชัยชุนหวชิระ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกนะครับท่านผู้ชม โครงการคุณสู้เราช่วย จากครอบคลุมลูกหนี้รายย่อยและ SME ขนาดเล็กรวมจำนวน 1.9 ล้านคน หรือ 1.9 ล้านราย ถ้าคิดเป็นบัญชีกู้เงินเนี่ย
2.1 ล้านบัญชีค่ะ
มียอดหนี้รวมประมาณ
8.9 แสนล้านบาท
คุณพิชัยบอกยังจะต้องมีมาตรการเพิ่มเติมอีกการแก้หนี้ที่ยั่งยืน
ต้องควบคู่ไปกับการเพิ่มทักษะและการเสริมสร้างรายได้ให้กับลูกหนี้
กรณีลูกหนี้สินเชื่อบ้านวงเงิน 1,850,000 บาท ระยะเวลาตามสัญญา 30 ปี
อัตราดอกเบี้ย 5% ต่อปีจ่ายค่างวดเดือนละ
จ่ายค่างวด
10,000 บาท และปัจจุบันผ่อนมาแล้ว 10 ปีก็
เพราะฉะนั้นจะมีเงินต้นคงเหลือ
1,500,000 บาท
ระยะเวลาสัญญาคงเหลือต้องจ่ายชำระอีก
20 ปี
และรายนี้ค้างชำระหนี้มา3 เดือนสมมติ
ค่ะ
กรณีนี้
ถ้าลูกหนี้คนนี้ตัดสินใจเข้าโครงการเนี่ยจะได้ประโยชน์ 3 ต่อนะคะต่อที่ 1 ก็คือการเพิ่มสภาพคล่องด้วยการลดเงินผ่อนส่งรายเดือนอย่างกรณีนี้จากเดิมที่เคยจ่ายงวดละหมื่นปีแรกก็จะจ่ายเหลือเพียงเดือนละ
ปีที่ 2ปีที่ 3
5,000 จ่ายเดือนละ 7,000 เดือนละ 9,000 อันนี้ต่อที่ 1 พักไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลยตลอด
ต่อที่2
3 ปีและถ้าตลอด 3 ปีไม่ผิดเงื่อนไขทางการจะยกดอกเบี้ยทั้งหมดให้โดยไม่ต้องจ่ายต่อที่ 3 ก็คือปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้น
เพราะไอ้ที่ผ่อนไป3 ปีมันไปหักเงินต้นทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ลูกหนี้
ถ้าสามารถผ่อนส่งหนี้ได้จนจบมาตรการ 3 ปีในกรณีที่ยกตัวอย่างนี้เท่ากับว่าสามารถลดเงินต้นได้เต็มๆเป็นจำนวน 250,000 บาทแล้วก็ได้รับการยกเว้นดอกเบี้ย
และจะทำให้
3 ปีโดยรัฐจ่ายแทนเนี่ยเป็นเงินอีก 220,000 บาทแล้วก็สามารถปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้น 2 ปีจาก 20 ปีก็เป็น 18 ปี
นี่กรณีของบ้าน กรณีของรถอันนี้เขายกตุ๊กตาบ้านเนี่ย
ยก
1.85 ล้าน
ค่ะ
แต่กรณีที่เป็นมาตรการเนี่ยได้ถึง5 ล้านถูกไหมน้อง
ใช่ไม่เกิน5 ล้าน
รถมีกรณียกตัวอย่างลูกหนี้สินเชื่อรถ
รถ
วงเงินต้นและดอกเบี้ยตลอดสัญญาเนี่ยรถมันจะมีการคิดดอกเบี้ยอีกแบบหนึ่งน้อง
610,000 บาท
ระยะเวลาผ่อนตามสัญญา6 ปี
อัตราดอกเบี้ย 7% ต่อปี
ตุ๊กตาว่าปัจจุบันผ่อนมาแล้ว3 ปี
ยอดหนี้ก็คงเหลือ 300,000 บาทค้างจ่ายหนี้มาแล้ว 3 เดือน
กรณีนี้ถ้าเข้าโครงการ จะได้รับการลดค่างวดและพักดอกเบี้ยเช่นเดียวกับบ้าน
ค่ะ
โดยค่าผ่อนงวดเนี่ย จ่ายงวดเดือนละ 8,500 บาทใช่ไหมน้อง
ใช่สมมุติว่าตอนนี้จ่ายอยู่เดือนละ 8,500 พอเข้าโครงการปีแรกเนี่ยจะจ่ายเหลือเดือนละ 4,250 จ่ายเดือนละ
ปีที่ 2 ปีที่ 3
6,000 จ่ายเดือนละ 7,700 บาท
และ
ได้พักไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลยตลอด 3 ปี
เมื่อสามารถผ่อนส่งหนี้ได้จนจบมาตรการทำตามเป๊ะเลย
ในกรณีอย่างนี้ก็จะทำให้เงินต้นกับดอกเบี้ยตลอดสัญญาเนี่ยลงมาเหลือ 580,000 บาทก็คือลดลงจาก 610,000 บาท
และสามารถจบหนี้ได้
ใน 3 ปี 8 เดือน
กรณีรถยนต์ปิดจบหนี้ไม่เร็วกว่ากำหนดเดิมเพราะ
ในช่วง 3 ปีแรกเนี่ยลดค่างวดลงมากก็เลยไปตัดเงินต้นได้น้อยนะคะแต่มันจะช่วยให้ตัวลูกหนี้เนี่ยมีเงินเหลือเอาไปใช้จ่ายได้มากขึ้น
แต่การเข้าโครงการนี้จะได้ทันทีเลย
คือช่วยประหยัดดอกเบี้ยที่ได้รับการยกเว้นจากรัฐบาลเนี่ยเป็นเงิน 31,000 บาทค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังมีคำอธิบายว่าก่อนจะเข้าโครงการซึ่งต้องสมัคร ท่านจะต้องมีความตั้งใจในการแก้หนี้เพราะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข4ข้อ
ข้อที่ 1 ก็คือลูกหนี้ต้องไม่ทำสัญญาสินเชื่อเพิ่มเติมนะคะในช่วง 12 เดือนแรกที่เข้าร่วมมาตรการยกเว้นกรณีสินเชื่อธุรกิจ SME ที่จำเป็นจะต้องกู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่องอันนี้สามารถให้สินเชื่อเพิ่มเติมได้โดยจะพิจารณาความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้อันนี้ตามความเหมาะสมข้อที่ 2 คือลูกหนี้รับทราบว่าจะมีรายงานข้อมูลต่อเครดิตบูโรถึงการเข้าร่วมมาตรการนี้
ข้อที่3
ถ้าลูกหนี้ไม่สามารถจ่ายชำระค่างวดขั้นต่ำได้ตามมาตรการที่กำหนดหรือไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขอื่นๆได้อย่างเช่นลูกหนี้ก่อหนี้ใหม่ก่อนระยะเวลา 12 เดือน
ท่านจะต้องออกจากมาตรการและกลับมาจ่ายดอกเบี้ยทันที
ใช่ก็ต้องชำระดอกเบี้ยที่ได้รับการพักเอาไว้นะคะ
และข้อที่4
ถ้าสัญญาสินเชื่อมีผู้ค้ำประกันผู้ค้ำประกันจะต้องให้ความยินยอมในการเข้าร่วมมาตรการและลงนามในสัญญาค้ำประกันใหม่
ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราติดตามดูกันต่อนี่เป็นโครงการใหญ่แก้หนี้รายย่อย ซึ่งจะมีจำนวนบัญชีลูกหนี้คาดการณ์เนี่ย 2,100,000 บัญชีเลยนะ
ถ้าเป็นคิดเป็นรายก็ 1,900,000 คนค่ะ